สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้3ตัวมี 326048 ค่ะ ต่อมาลุงแป้นค่ะ3ตัวมี361 2ตัว16940 272 3ตัวท้าย903119 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนแอดละเด่นค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า3ค่ะงวดนี้ให้เด่น7เด่น8ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งสายทหารค่ะให้เด่น5ค่ะ ต่อมาแอดทะเลใจค่ะ2ตัวมี90 93 96 46 45 47 3ตัว3 9 6 5 9 6 9 4 6 9 4 7ค่ะ ต่อมาธนศักดิ์ค่ะ2ตัวบนและ2ตัวล่างเซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดนอยหนูค่ะ3ตัวมี4 1 9 4 1 0 5 1 9 5 1 0 6 1 9 6 1 0 7 1 9 7 1 0 2ตัวล่าง3 9 3 0 6 9 6 0 9 9 9 0ค่ะ ต่อมาแอด Thep ค่ะ3ตัวมี6 3 8 9 3 8 2ตัว3 8 6 8 9 8 3 6ค่ะ ต่อมาแอดหมิดค่ะ3ตัวตรงโต๊ดมี8 1 4 8 1 5 8 1 6 8 2 4 8 2 5 8 2 6 8 3 4 8 3 5 8 3 6ค่ะ ต่อมาสลาก5ภาคค่ะ2ตัวมี1 4 6 8 2 8 1 8 6 5 2 4 2 9 7 9 8 9 5 9ค่ะ ต่อมามะยมแดงนำโชคเขาวิ่งให้เด่น5เด่น7 2ตัว5 7 6 7 8 7 9 7 8 5 3ตัว4 9 7 3 9 7 2 9 7ค่ะ ต่อมาใบบุญค่ะวิ่งให้เด่น8เด่น9 2ตัว8 1 8 2 8 3 8 7 9 7 3ตัว8 6 5 8 6 6 8 9 7 1 8 5ค่ะ ต่อมาแอดรุ่งค่ะ3ตัวมี9 5 6 2ตัว9 5 9 6 5 6 6 6ค่ะ ต่อมาแอดฟ้าค่ะวิ่งเด่น8 2ตัว8 2 8 4 8 6 3ตัว1 8 6ค่ะ ต่อมาเลขฝันแอดเงินจันแก้วค่ะ2ตัวมี7 4 7 9 7 7ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนป๋าส.หน่วยบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า3ค่ะงวดนี้ให้เด่น3เด่น8ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ